ของเบาๆก็โดนครับนี่ครับไม้แรกมันกวดมานะครับ แต่ไม่กัดครับ ไม้ที่สองไม่รอดครับ Hunter เอส ซี อีกแล้วครับ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันโคนอสจากค่าย Hunter สาย พี สองโคนอสพัท ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับ Hunter เอส ซี ครับ กับหมายดง ผักบุ้งครับเคาะเคาะเบาๆครับมีตัวไม่รอดครับ เอส ซี เอาอยู่ครับ